สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบจำนวน 3 จำนวน พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คือการนำจำนวน 3 จำนวนมาลบกัน โดยการตั้งลบในแนวตั้ง ในการลบจะทำการลบไปทีละขั้น ลบขั้นแรกเสร็จ ให้นำผลที่ได้ไปลบกับตัวต่อไป จนเสร็จแล้วได้คำตอบออกมา เช่น 759 ลบ 350 ลบ 150 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 เราจะนำ 759 มาลบ 350 ก่อน 9 ลบ 0 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 5 ลบ 5 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป 7 ลบ 3 จะได้ 4 เติม 4 ลงไป 759 ลบ 350 จะได้คำตอบ 409 ขั้นที่ 2 จากนั้นนำ 409 ไปลบกับ 150 9 ลบ 0 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 0 ลบ 5 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 10 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 3 10 ลบ 5 จะได้ 5 เติม 5 ลงไป 3 ลบ 1 จะได้ 2 เติม 2 ลงไป 409 ลบ 150 จะได้คำตอบ 259 759 ลบ 350 ลบ 150 จะได้ 259 หรือนักเรียนจะเขียนแสดง หาผลลบได้ดังนี้ วิธีทำค่ะ ตั้ง 759 ลบ 350 9 ลบ 0 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 5 ลบ 5 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป 7 ลบ 3 จะได้ 4 เติม 4 ลงไป 409 คือคำตอบของ 759 ลบ 350 นำ 409 ลบ 150 ต่อ 9 ลบ 0 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 0 ลบ 5 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 10 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 3 10 ลบ 5 จะได้ 5 เติม 5 ลงไป 3 ลบ 1 จะได้ 2 เติม 2 ลงไป 409 ลบ 150 จะได้คำตอบ 259 ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 259 ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่าง พร้อมกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 850 ลบ 89 ลบ 150 ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ตั้ง 850 ลบ 89 ก่อน 0 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 10 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 4 10 ลบ 9 จะได้ 1 เติม 1 ลงไป 4 ลบ 8 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 14 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 7 14 ลบ 8 จะได้ 6 เติม 6 ลงไป 7 ไม่มีตัวลบ ดึง 7 ลงไป 761 คือคำตอบของ 850 ลบ 89 นำ 761 ลบ 150 ต่อ 1 ลบ 0 จะได้ 1 เติม 1 ลงไป 6 ลบ 5 จะได้ 1 เติม 1 ลงไป 7 ลบ 1 จะได้ 6 เติม 6 ลงไป ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 611 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 315 ลบ 77 ลบ 129 ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ตั้ง 315 ลบ 77 ก่อน 5 ลบ 7 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 15 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 0 15 ลบ 7 จะได้ 8 เติม 8 ลงไป 0 ลบ 7 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 10 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 2 10 ลบ 7 จะได้ 3 เติม 3 ลงไป 2 ไม่มีตัวลบ ดึง 2 ลงไป 238 คือคำตอบของ 315 ลบ 77 นำ 238 ลบ 129 ต่อ 8 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 18 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 2 18 ลบ 9 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 2 ลบ 2 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป 2 ลบ 1 จะได้ 1 เติม 1 ลงไป ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 109 ค่ะ ครูจะให้นักเรียนพิจารณาหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 999 ลบ 291 ลบ 200 ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ตั้ง 999 ลบ 291 ก่อน นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 9 ลบ 1 จะได้ 8 เติม 8 ลงไป 9 ลบ 9 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป 9 ลบ 2 จะได้ 7 เติม 7 ลงไป 708 คือคำตอบของ 999 ลบ 291 นำ 708 ลบ 200 ต่อ นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 8 ลบ 0 จะได้ 8 เติม 8 ลงไป 0 ลบ 0 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป 7 ลบ 2 จะได้ 5 เติม 5 ลงไป ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 508 ค่ะ ข้อที่ 2 333 ลบ 91 ลบ 209 ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ตั้ง 333 ลบ 91 ก่อน นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 3 ลบ 1 จะได้ 2 เติม 2 ลงไป 3 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 13 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 2 13 ลบ 9 จะได้ 4 เติม 4 ลงไป 2 ไม่มีตัวลบ ดึง 2 ลงไป 242 คือคำตอบของ 333 ลบ 91 นำ 242 ลบ 209 ต่อ นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 2 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 12 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 3 12 ลบ 9 จะได้ 3 เติม 3 ลงไป 3 ลบ 0 จะได้ 3 เติม 3 ลงไป 2 ลบ 2 จะได้ 0 เติม 0 ลงไป ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 33 ค่ะ ข้อที่ 3 731 ลบ 333 ลบ 199 ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ตั้ง 731 ลบ 333 ก่อน นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 1 ลบ 3 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 11 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 2 11 ลบ 3 จะได้ 8 เติม 8 ลงไป 2 ลบ 3 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 12 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 6 12 ลบ 3 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 6 ลบ 3 จะได้ 3 เติม 3 ลงไป 398 คือคำตอบของ 731 ลบ 333 นำ 398 ลบ 199 ต่อ นักเรียนลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฉลยค่ะ 8 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 18 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 8 18 ลบ 9 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 8 ลบ 9 ไม่ได้ ให้ไปยืมจากหลักข้างหน้ามา ได้ 18 หลักข้างหน้าที่ถูกยืม จะเหลือ 2 18 ลบ 9 จะได้ 9 เติม 9 ลงไป 2 ลบ 1 จะได้ 1 เติม 1 ลงไป ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 199 ค่ะ มาดูการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.13 การหาผลลบ โดยการหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนในหน้าที่ 70-72 นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านและทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ